เฉลิมพระชนพระราชชนนีพันปีหลวง ราชทั้งปวงภักดีสิริสมัย พระนางเจ้าสิริกิติ์ประสิทธิ์ไทย งามวิไลพระจริยวัตรจำรัสเรือง พระมารดาแห่งแผ่นดินปิ่นประเทศ ทุกแคว้นเขตโลกซ้องไทยก้องเลื่อง พระเมตตาดังพิรุณอบอุ่นเมือง ไทยประเทืองยกระดับนับคณา ศิลปาชีพเพื่อปวงชนผลก่อเกิด งามล้ำเลิศหัตถกรรมนำคุณค่า พระราชดำริถวิลดินน้ำฟ้า อนุรักษ์ผืนป่านานาพันธุ์ 12 สิงหาคมอุดมชาติ พสกนราธิวาสพร้อมใจมั่น ร่มพระบารมีเปี่ยมสุขทุกคืนวัน ขอพระองค์เกษมสันต์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยศาลทหารตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และพสกนิกรชาวจังหวัดนราธิวาส